เนี่ยคำว่าพุทธทาสเนี่ยมันเป็นเหตุให้ถูกด่าอย่างนี้แหละ ถูกด่าในหลายแง่หลายมุมทุกระดับมา คนที่เรียกว่าพุทธทาสเนี่ยก็ถูกด่า ที่จะเรียกว่าถูกสาดโคลน โดยเจตนาโดยหยอกล้อหรือว่าโดย ทำเองด้วยความไม่รู้เท่าถึงการหรือไปข้างๆมันโคลนกระเด็นมาถูก หรือไม่ดูให้ดีเหยียบลมลงไปในโคลนมันก็เป็นได้ทั้งนั้น นี่เป็นการเล่าเรื่อง ที่น่าล้อ ลองพิจารณาดูมันน่าล้อ แล้วก็เอามาพูด ในฐานะเป็นวันที่จัดไว้ สำหรับการล้อ อายุ ว่าชีวิตนี้ไม่น่าอภิรมย์ ชมชื่นอะไร นี่แต่ส่วนที่น่าล้อ จริงหรือไม่ ก็ไปคิดกันดูเถอะ นี่ทั้งหมดนี้เกี่ยวกับคำว่าสวนโมกข์เกี่ยวกับคำว่าพุทธทาส มีความเป็นมา อย่างขรุขระระหกระเหิน โซเซซัดโซโซซัดโซเซมาในลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าท่าน ชอบสวนโมกข์ก็คงจะมองในแง่ดี ว่าถ้าอาตมาไม่ได้บวชและไม่ได้มาเป็นพุทธทาสในลักษณะอย่างนี้ เราก็ไม่ได้มานั่งกันที่ตรงนี้ เห็นไหม ว่ามัน มันมีอะไร ที่มันขัดกันอยู่ หรือว่ามันจะแยกออกไปได้ เป็นสองฝ่าย พูดเรื่องสวนโมกข์ให้จบ มันจะเป็นสวนโม่สวนโมกสวนอะไรก็สุดท้ายละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ได้ทำแล้ว แล้วก็เลยมีผล มาทำให้เรามานั่งกันอยู่อย่างนี้ได้ แล้วก็มาจากที่ไกล ด้วยน้ำจิตน้ำใจมานั่งอยู่กลางดินอย่างนี้ มันน่าล่อไหม เจ้าของบ้านต้อนรับแขกผู้มีเกียรติให้มานั่งกลางดิน มันบ้าหรือดี อาตมาก็ยังพยายามบอกว่านั่งกลางดินนี่ คือนั่งที่นั่งที่นอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประสูติกลางดินตรัสรู้กลางดินสอนกลางดินจนกระทั่งนิพพานไปก็กลางดินแล้วก็ใต้ต้นไม้ ทีนี้เราก็มานั่งกลางดินใต้ต้นไม้ เพราะเรามีสวนโมกข์ ถ้าไม่มีสวนโมกข์เราก็ไม่มีโอกาสจะมานั่งอย่างนี้ อันนี้มันดีมันบ้าหรือดีมันได้หรือเสียมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ก็ขอช่วยไปคิดดู เราหวังว่า จะได้เป็นโอกาส ให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ พระพุทธเจ้านั้นท่านตรัสรู้ธรรมชาติ คือพระธรรมนะ เพราะว่าท่านเป็นผู้ใกล้ชิดกับธรรมชาติท่านอยู่ในป่าอยู่กลางดินอยู่ จนกว่าจะตรัสรู้ตรัสรู้แล้วก็ยังอยู่กับดินอยู่กลางดิน เนี่ยเราเป็นลูกศิษย์ของท่านก็จะต้องนึกกันถึงข้อนี้บ้าง แล้วเรามานั่งกันอยู่กลางดินอย่างนี้มันก็คงจะทำให้นึกได้นึกได้เป็นแน่นอน นี่มันนั่งอยู่กลางดิน ที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้สั่งสอนและนิพพาน แล้วก็มีโอกาสที่จะ รู้สึก ต่อธรรมชาติ หรือรู้พระธรรมที่เป็นกฎของธรรมชาติได้ อย่างที่เรียกว่า ตามรอยพระบาทแห่งพระพุทธองค์ไปทีเดียวนี่ นั่งตรงนี้นั่งกระดินอย่างนี้ให้ธรรมชาติมันครอบงำจิตใจเราให้จิตมันหยุดให้มันเย็นให้มันว่าง ให้มันสะอาดให้มันสว่างให้มันสงบ มันนั่งตรงนี้ในลักษณะอย่างนี้เป็นการตามรอย พระบาทของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง ดังนั้นเราจึงถือว่า ป่าสวนโมกข์นี่มันเป็นกำลัง แก่ความหลุดพ้นจากความทุกข์ ตรงตามคำบาลีที่ว่าโมกขะพลาราม โมกขะแปลว่าหลุดพ้นพละแปลว่ากำลังอารามนี่แปลว่าป่าไม้ที่ร่มรื่น ป่าไม้ที่ร่มรื่นที่เป็นกำลังแก่โมกขะคือความหลุดพ้น นี่คือความมุ่งหมาย ของชื่อ ที่มีอยู่ในชื่อ เพื่อจะใช้เป็นประโยชน์แก่พวกเราชาวพุทธ ว่าให้ป่าไม้นี้มันเป็นกำลังส่งเสริมแก่การหลุดพ้นจากความทุกข์ เพียงมานั่งกับธรรมชาติอย่างนี้จิตมันก็หยุดเองเย็นเองว่างเองสงบเองไปตั้งครึ่งตั้งค่อน แล้วมันก็สามารถที่จะมีสมาธิมีปัญญา มองเห็นธรรมะส่วนที่ลึกไปกว่านั้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆไปจนกว่าจะถึงที่สุด อาตมาจึงถือว่า ชื่อสวนโมกนี่ก็ดีแล้ว การมีสวนโมกนี่ก็ดีแล้วก็มีประโยชน์แล้ว ขอช่วยกันคิดดู แต่ข้อที่มัน ต้องถูกสาดโคลนตลอดเวลานี่ มันคงจะไม่มีใครชอบ แต่อาตมาชอบ เพราะว่าจะได้ เป็นการลงทุน ยิ่งยิ่งขึ้นไป อาตมาจะรวบเอาการถูกด่าการถูกทำให้ลำบากนี่เป็นการลงทุน รวมเข้าไปในต้นทุน เพื่อจะใช้ไปในการสืบอายุศาสนา นั้นยิ่งด่าก็ยิ่งดี ไม่ต้องกลัวว่าจะเลวเหมือนที่เขาด่า มีแต่ว่าการด่านั่นแหละจะทำให้ทำอะไรได้มากขึ้น เลยได้ดีเพราะว่าถูกเขาด่า ได้ดีเพราะถูกเขาด่านี่มันน่าล้อหรือไม่น่าล้อ ถ้าน่าล้อก็ช่วยกันล้อกันแล้วกัน ที่ในสวนโมกนี่ ก็มี กิจกรรมอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งบางคนอาจจะไม่สนใจ หรือว่าเข้าใจผิดก็ได้ คือกิจกรรมที่เรียกอย่างไพเราะกันสักหน่อยว่า มโหรสพทางวิญญาณมโหรสพทางวิญญาณ คำว่ามโหรสพเนี่ยชาวบ้านเขาใช้แก่เรื่องสนุกสนานละเมงละครอะไรเรื่องโลกเรื่องกามารมณ์อะไรเป็นมโหรสพ ที่เรามันมีมโหรสพอีกชนิดหนึ่งที่ตรงกันข้าม คือมโหรสพในทางธรรมในทางจิตในทางวิญญาณ ที่จะเป็นเครื่องต่อต้าน มโหรสพทางโลกที่เป็นไปเพื่อกิเลสตัณหา มโหรสพของชาวบ้านมันเป็นเรื่องเป็นไปเพื่อกิเลสตัณหา เราจะมีมโหรสพทางวิญญาณทางพระศาสนา เพื่อจะต่อต้านมโหรสพชนิดนั้น ข้อนี้ข้อนี้มันเป็นความจริงที่บังคับให้ทำอย่างนี้ ก็คือข้อที่ว่าคนเราจะอยู่โดย ปราศจากสิ่งประเล้าประโลมใจนั้นไม่ได้ เข้าใจหรือไม่เข้าใจช่วยฟังให้ดีหน่อย ว่าอาตมากำลังพูดว่าคนเรานี่มันดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน จะอยู่โดยปราศจาก สิ่งประเล้าประโลมใจนั้นก็ไม่ได้ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ยังชอบสิ่งประเล้าประโลมใจ เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปเขายังศึกษาค้นพบและพิสูจน์ว่า แม้แต่ต้นไม้เนี่ยก็ชอบ การประเล้าประโลม เขาพิสูจน์ในห้องทดลอง ว่าเมล็ดพืช ที่เพาะเป็นหน่อขึ้นมาในห้องทดลองที่มีเด็กไปร้องเพลงไป เย้ายวนไปเล่นหัวไปพูดจาเนี่ยงอกงามเร็วกว่า เมล็ดที่เพาะไว้ในห้องทดลองที่ถูกทอดทิ้ง มีข่าวว่าครั้งหนึ่งที่ประเทศอินเดียเกิดค้นพบว่า เอาเพลงเย็นๆ เป่าลงไปในทุ่งนา ทำให้ข้าวออกรวงดีและได้มาก เขาเชื่ออย่างนั้นโดยการพิสูจน์ของเขา ถ้ามันเป็นจริงอย่างว่านี่แล้วเราก็จะพูดว่าแม้แต่ต้นไม้ ก็ชอบสิ่งประเล้าประโลมใจ สัตว์เดรัจฉานแม้แต่สุนัขและแมวเนี่ยที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยลองไปประเล้าประโลมกับมันมันก็ชอบใจเหลือประมาณมันก็รัก ที่คน มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ มันต้องการสิ่งประเล้าประโลมใจอย่าง เป็นปัจจัยที่จำเป็น ปัจจัยที่จำเป็นนั้นเขาพูดกันว่า มีอยู่สี่อย่างคืออาหารคือเครื่องนุ่งห่มคือที่อยู่อาศัยและยาแก้โรค มีเท่านั้นปัจจัยจำเป็น มันมาเห็นว่านั่นมันเรื่องวัตถุเท่านั้นมันไม่เกี่ยวกับจิตใจสักที ไม่มีอาหารใจสักที มันต้องมีอีกอันหนึ่งเข้ามาคือสิ่งประเล้าประโลมใจ ซึ่งเป็นเรื่องทางจิตใจจะต้องเป็นเรื่องทางธรรมะ ถ้าเราไม่มี ทางธรรมะ เราก็ต้องไปหาทางกิเลส คือไปหามหรสพทางกิเลสที่ตลาดเรื่องกามารมณ์อาบอบนวดอะไรก็ไปมันมันมันขาดไม่ได้มันทนไม่ได้ มันต้องมีสิ่งประเล้าประโลมใจ เมื่อหาทางไหนไม่ได้ก็ไปหาทางกิเลส แต่ถ้าเรามีสิ่งประเล้าประโลมใจทางธรรมทางจิตทางวิญญาณให้ก็ไม่ต้องไปหา ไอ้สิ่งประเล้าประโลมใจกิเลส ก็มาหาสิ่งประเล้าประโลมใจที่บริสุทธิ์คือพระธรรม พระธรรมนี้ถ้าเข้าถึงแล้วจะ ประเล้าประโลมใจ จะให้ความสุขแก่จิตใจ ยิ่งไปเสียกว่าไอ้มหรสพทางกิเลส แต่มันเข้าถึงยาก เข้าถึงลำบาก ที่จะเข้าถึงมหรสพทางวิญญาณ เราก็ต้องพยายามกันหน่อยไม่ยอมแพ้